กองบัญชาการกองทัพไทยจัดพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษกพระพุทธรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขนาด 9 นิ้วที่วัดอรุณราชวรารามเพื่อนำรายได้ช่วยเหลือผู้ยากจน
พลเอกไพรัตน์โพอุบลผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจและชาวบ้านย่านวัดอรุณฝั่งธนบุรีร่วมกันจัดพิธีมหาพุทธามหาภิเษก พระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขนาดบูชา 9 นิ้วที่วัดอรุณราชวรารามนะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการสร้างพระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สามารถถอดแยกชิ้นส่วนของพระรูปได้ถึง 4 ชิ้นโดยในงานมีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากสำหรับรายได้จะนำไปซื้อข้าวสาร 1,000 ถุงแจกจ่ายให้กับประชาชนย่านวัดอรุณและใกล้เคียงและมอบรายได้ให้แก่ผู้ยากไร้ในวันที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้เนื่องในวันพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
ที่วัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีพุทธามหาเทวาภิเษกพระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณขนาดบูชา 9 นิ้วจัดขึ้นโดยลูกหลานชาววัดอรุณอย่างยิ่งใหญ่ณพระวิหารน้อยหน้าพระปางวัดอรุณที่ประดิษฐานพระรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารโดยมีประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์พระเทพเมธีปท 9 เจ้าคณะภาค 9 รักษาการเจ้าอาวาสวัดอรุณจุดธูปเทียนที่กระบะทองเครื่อง 5 บูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนชัยมหามงคลและจุดเทียนนวหรคุณจากนั้นคณะผู้จัดงานทำพิธีแจกภาพวาดสีน้ำมันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณขนาดบูชาพิมพ์สี่สีจากกระดาษอย่างดีที่ได้รับการปลุกเสกแล้วในครั้งนี้แจกจ่ายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องประชาชนโกศินทร์ จีนาออนรายงาน